สวัสดีครับมาพอกันคือเก่าครับกับช่องซื้อขายที่ดินกับลุงอืดอาดหัวล้านซื้อกลางสำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดินและก็ผู้ที่อยากขายที่ดินเนาะเข้ามาช่องนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งที่ดินแปลงงามๆอีกแปลงหนึงครับเป็นบ้านพร้อมที่ดินครับ นี่อยู่ติดทางใหญ่เลยครับ ถนนนิตโยหมายเลข22ดินแปลงนี้อยู่บ้านเบนตำบลไหยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลครับ นี่ครับ อยู่ติดกับทางลาดยางเลยนี่ครับ ไปมาสะดวกสบายครับอยู่ในกลางบ้านเลย นี่ครับ ด้านหน้า เพิ่นเสียศาลาไว้ เพิ่นวางแผนสิขายของครับนี่ด้านหน้าด้านนอกหัวครับนี่ ประเทศ หม่องสิขายของ เฮือนเป็นเฮือนสามมุกครับ เจ้าของเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศนะครับเพิ่นไปงานต่างประเทศ เพิ่นปิดเฮือนไว้ กับบ่มีกุญแจเข้าไปถ่ายทางในก็สิให้ถ่ายให้เบิ่งพอคร่าวๆนะครับเนาะ นี่ครับ ข้างด้านหน้าแปลงเฮา มันสิเห็นศาลาขายของข้างหน้า แต่ส่วนเฮือนน่ะเห็นแต่หลังคาเห็นแต่มุกครับสามมุกแล้วข้างในพุ่นละ หน้ากว้างกับเพิ่นถมที่ไว้แล้วครับนี่ ถ้าจะขายก็เหมาะเลยครับ รถจอดง่ายครับ รถจอดได้หลายคัน ถ้าอยากมาเฮ็ดร้านกับข้าวร้านก๋วยเตี๋ยว ข้างทางกัน เหมาะครับหม่องนี้ บ่แม่นมาอยู่ซื่อๆมาอยู่มีรายได้พร้อมครับ นะ4 ล้านบาทก็ น่าสนใจครับ กว้างนี่ประมาณ3 เมตรครับ3 คูณ 9อันนี้ทั้งนอกหัวครับนี่ ทั้งนอกหัวหลังหนึ่ง แล้วก็มีทั้งในหัวอีกครับนี่ ทั้งในหัวเพิ่นครับมีอีกหลังหนึ่งครับ อาจจะเป็นหม่องจอดรถหรือเป็นหม่อง หยังกระบ่ฮู้ครับ กว้างประมาณ3 เมตรคือกัน ตัวนี้ ยาว 7 เมตรครับหลังข้างในนะ มีหัว รอบขอบชิดแล้วครับ เป็นหัวปูน ประตูเป็นประตูเหล็กครับนี่ละ บางลักษณะของเฮือนกัน เฮือนเป็นเฮือนหลังใหญ่ครับหลังใหญ่มากๆเลย เป็นเฮือนสองชั้น ชั้นใต้นี่เป็น เสาปูนครับ พื้นก็มีเทพื้นคอนกรีตเป็นบางห้องครับ ห้องล่างหน้านี่ยังบ่ทันเท เป็นเสาคอนกรีตเป็นคานไม้ตรงไม้ พื้นเป็นไม้ ฝาก็เป็นไม้ครับนี่ นี่ความกว้างความยาวของดินนี่ก็ประมาณ กว้างสัก เกือบ20 เมตรครับ กว้าง20ยาวประมาณ ยาวก็ประมาณ25 เมตร25 ถึง 30 เมตรเนี่ยครับ ความยาวนี่ มีหัวรอบขอบชิดแล้ว เฮือนนี่เป็นเฮือนหลังใหญ่อีหลีครับนี่ พร้อมอยู่เลย นี่ครับ เจ้าของเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นบ่มีเวลามาอยู่ เพิ่นร่ำรวยแล้วเพิ่นไปอยู่นอกแล้ว เพิ่นก็เลยอยากขายครับ เขาทั้งในเฮือนกับเขาบ่ได้ครับเพราะว่า เพิ่นบ่ได้เอากุญแจไว้ นะครับ หลังคานี่เป็นหลังคา มุงซีแพ็คครับ มุงซีแพ็คมุมเนี่ยเป็นสามมุกครับนี่ สามมุก ทางหลังอีกก็เป็น นี่ครับอันนี้คือด้านหน้าเนาะ เอามาเบิ่งด้านข้างครับ ด้านข้างกับ กว้างใหญ่ดีครับนี่ แต่ว่า กว้างใหญ่ครับแต่ว่าบ่เห็นทางใน บ้านบ่มีกุญแจเข้าเบิ่งครับ นี่อันนี้คือด้านข้างด้านตะวันออกครับ อันนี้คือด้านตะวันออก ตะวันออกก็เป็นสามมุกคือกันครับ กำแพงกับหัวก็เป็นกำแพง หัวรอบขอบชิด ครับ นี่ครับกว้างขวางอีหลีครับหลังนี้ใหญ่อีหลี ตัวนี้น่าจะเป็นต่อเติมใหม่ครับหมุกทางด้านข้างนี่หมุกทางด้านตะวันออกนี่สามหมุกนี่ ต่อเติมใหม่ ข้างใต้เพิ่นก็กั้นห้องเป็นประตูกระจกหน้าต่างกระจกครับ ด้านหลัง เข้าไปบ่ได้เนาะ ด้านหลังมันติดหัวเข้าไปบ่ได้ ด้านหลังก็จะเป็นมุกหนึ่งครับด้านหลังนะ สภาพก็ ประมาณจัก 90% เนาะ มาตกแต่งสีอีกจักเล็กจักน้อยนี่ก็ สดใสแล้วครับนี่ มันก็ เศร้าก็มองแน่บ่มีผู้ดูแลเนาะ เจ้าของคนบ่อยู่มันก็เศร้าแน่ละ ทาสีใหม่นี่ก็โอ้สุดยอดเลยครับ อยู่ในบ้านในหมู่บ้าน เหมาะสำหรับผู้อยากค้าอยากขาย ครับ ที่เบิ่งได้ก็ประมาณนี้เนาะ เฮือนก็ ความ ยาวนี่2 3 4 5ความยาวประมาณ15เมตรครับ สำหรับตัวเฮือนนี่ความยาว15เมตร ความกว้างประมาณ9ครับ9คูณ15เมตร ก็เบิ่งได้คร่าวๆซ้ำนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมพามาเบิ่งเฮือนพร้อมที่ดินนะครับ ที่ดินก็ ประมาณเนื้อที่ประมาณงานเศษๆครับ เฮือนก็กว้าง9เมตรยาว15เมตร เป็น เฮือน2ชั้นครับ ชั้นใต้เป็นปูนชั้นเทิงเป็นไม้ ราคามุ้ง4แพ็คโมเนียครับ เป็น3มุก เพิ่นสิขายบ้านพร้อมที่ดินนั่นในราคา4ล้านบาทครับบ้านพร้อมที่ดิน4ล้านบาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับที่เบอร์ 0883322053 ถ้าอยากได้รายละเอียดหยังก็ คอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวผมจะหารายละเอียดมาให้อีกว่ามื้อนี้ ยังบ่ทันได้กุญแจมาเข้าเฮือนเนาะเข้าเบิ่งข้างในบ่ทันได้ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับเด้อที่ลุงอืดอาดหัวล้านนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ